วุ้น
สวัสดีครับ
ต้องไปยืนต้องไปยืนท้ายจาก
พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
ตรงบ้าน
อยู่กับช่องพี่เลิกบาระแนะนะครับ มาดูรถ
น้ำขวดนั่นนะ
แมคโครนะครับลอกเขื่อน
นั่นนี่หน้าเขาตักใส่จนอ่ะกินคือไปไงน่ะ
อันนี้
กินง่ายอยู่ง่าย
พากันมาจับปลาครับผม
เอาถือไปน้ำ ได้ก็ได้ก็รู้เรื่องนี้แหละครับก็ได้เรื่องไปตังไม่โก้ตังมาให้ปลา
<laughs>
เอาเอามาได้
อันนี้
พูดแหม
ห้าคัน
อื่นอย่างอย่าง
ลอกเขื่อนครับ
กลางเล่า
เพิ่มระดับเพิ่มน้ำในเขื่อนครับ ปีนี้น้ำน้อย
เดี๋ยวไปก่อนเลย
แมคโครเลยมาลอกเขื่อน ห้าคันเลยครับ อืม ครับ พามาดูคนหวานแหครับ เก็บหอยไม่ใช่บนเก็บหอยครับ ยันครับทำมาหากิน นี่ พากันดัก แหครับหวานแหกันครับ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยโอ้เขาเต็มชื่อกันได้กันเป็นคนละกี่ปุ๋ยกี่ปุ๋ยอ่ะ
อืมช่างเขาเถอะ พวกเรามาสนุกเฉยๆ มาเพื่อ ความบันเทิง
นี่ห้าคันเลยครับ
เอาเลยครับผมเงินเต็มที่ผมก็บันเทิงเหมือนกันเลยดิ ผมไม่รู้จะได้กลับบ้านวันไหนเลย โอ้ เดินยากมากเลย
อุ้ย นี่ยัง เราแท่งใหม่วะ ฮะ เอา
นั่นได้จอด
บ่อยากหัก
อ้าว
คันทางนี้
ยังไม่ได้ว่าแล้วติดปลาแล้วบัดนี้
นั่น
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
นั่นน่ะ
เออหมานแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวแบ่งกันกิน
ไม่เป็นไรพี่ผมได้หลายอยู่ครับ
ไอ้ไอ้เอาถุงได้หลายอยู่วะ <laughs> เอาจากโบบ่เดี๋ยวจะให้ลูกน้องหามาให้
เว้อ อันนั้นแหละ
<laughs> นั่นเลย
อันนั้นเลยที่ต้องการ
<laughs> โอ้ยเฮาบ่ฮู้จักกันเว้ย ลูกน้อง โอ้ยเหลือแต่ลูกพี่ว่ะ ลูกพี่อยู่ไอ้กระท่อมเนี่ยฮู้จักเราวะ กับเจ๊ไอ้ที่เอาเหลาเอาไก่มาให้เลย
ยัง
ครับ
อ๋อ
นายจัด
หลอกเกลือนครับแบบ
ไล่มาทางคนไหนลูก
พากันมาจับปลาปลาแหครับ
เห็นบ่
นี่ครับวิธี ชาวบ้าน
โอ้ทำไมมากันแต่เช้า
บาระแนะครับ
มาเล่นที่เยอะครับ
ลงไปนักเลงไหน
ถ้ามีโอกาส
ขึ้นไอ้นี่เลย
เขื่อน
ไปปรากฏ
ปลา
มาลอกครับ ลอกหน้าดินออกเพื่อจะกักเก็บน้ำ
มันแตกแล้วงั้นมัน
ในหน้า น้ำหน้าปีครับ หน้าฝน
บอก
ดินตื้น
ไอ้จอยลงมามึงจะเรียนน้ำบ่ ลง บ่ลงเลยนะ เออบ่ลงเดี๋ยวบอกพ่อใหญ่จะลงเด้อ น่ะเห็นบ่ จิบจิบเด้อนี่
มันเดินยากเฉยๆเลยเนี่ย
เดินได้ แมคโครมันคือบ่ญาติเหยียบหินบ่
ไอ้เราเลย
คนรอด หินบ่มีรอดถ้ารอดแท้หนีไปได้กับปลาซิวเหรอวะ
บ่ต้องว่านยากครับถ้า ถ้าจับปลาปลาปลาแลนชนไปแหครับผม <laughs>
โอ้
โอ้ย
เอาลูกพี่เดี๋ยว พอดีเหลือแต่ไอ้ลูกพี่ยายอยู่หันบ่กล้าใส่เขา เราก็อยู่หุ่นละ
ตั้งแต่ตีห้าผมอะ ตีสี่ครึ่ง ผมลุกมาสูบน้ำ
เออไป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 เอาให้ลูกพี่นะ เดี๋ยวจะพาลูกพี่เรียนแม่เมื่อเมื่อเลย
ปาด
เห็นไหมอ่ะ
ว้า หมอนี่ไหม
เห็นบ่แม่ธรรมดาเด้ ลูกใต้อ่ะ เอา
ปาดแหเดียวเนาะ
เราเข้ากันพี่
จังว่าบอกสั่ง
เอาเอาไอ้พี่เอาตัวนี้ไปวานอย่าดึงแห้งเด้อแหมันสิขาดเดี๋ยวพ่อสิโคตรให้ ไปเดี๋ยวพ่อสิคุ้มดาก
แน่นอนเลยวะ
วานแตกบ่
อ่ะ
โอ้ย บ่อยากขาดอย่าดึงแห้งเด้อลูกขาดวางมันน่ะ
เอาไอ้ไอ้ที่มันไปอยู่กับหัวกะโหลกผมเมื่อกี้นี่
หลายบ่ เขาอยู่หันหลายบ่ ตอนนี้
ได้อยู่ครับสามสีเอง แต่มันมันโดนดูดโดนบดไปเยอะเหมือนกันเลยพี่เดี๋ยวรอดูมันลอยเลยเนี่ยเอาไปทำปลาปลาร้า ไอ้พวกปลาขนาดสองนิ้วเนี่ยพี่
อืม ปลา
เดี๋ยวมันก็ลอย
ปลาขาว
ครับ
ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันลอยเอาสวิงไปตักเอาแล้วก็ทำปลาร้าเลยพี่
ไม่ใช่พี่เป็นคนเฝ้า
มาดูเครื่องสูบน้ำครับ สูบน้ำออก แมคโครทำงานครับ ห้าคัน เครื่องสูบน้ำใหญ่ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่เดอร์บาระแนะด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม